ไม่ผมเด็กเดี๋ยวไปที่นี่มันเดินออกไปเดี๋ยว
ไม่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวลุยช่วยมัน เดี๋ยวยกรถมาหน้าร้านนี่
อืมนี่เดี๋ยว ตามเบลเดี๋ยวอบตดีวะ
ตองก็ไม่ให้ไหมเอายกเรือ
นะ
คนอย่างมั่วเนี่ยไงอยู่เล่นดูเรื่องมั่งเตือนนั้น
อ่ะเรียบเลยเอาจับใส่กุญแจมือไปเลย
จนยากอย่าเย็นมานั่นนะ
จับใส่กุญแจมือไปเลย
เล่นดีๆเลย
นะ เอออย่ามาปลักเลยอ่ะ
เพื่อคนใจจะตั้งเพ
ต้น
เออ
ดี
ไว้นี่
ไปตรงนู้นแล้ว
ก็ได้ปุ๊บงั้น
ต้นปลักต้นไปแล้ว
เออ
บันทึกพอจะไปแล้วนะตรงนั้น
อย่ามาปลัก ไม่งั้นก็เดี๋ยวผมให้
ต้นก็ไปประชุมแล้ว
เออย่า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 เนี่ยจะใช้อารมณ์
อย่าหลังแกอย่าหลังแกมากเลย
เดินเดินเดินเล่นดีๆนี่
นะ ผมว่าผมแล้ว
ไม่ใช่คนบายนะคนลำบากนะนี่นะ
ผมบอกผมดีๆผมบอกว่าให้ไปเอาที่อบต
ตึกเดินโลกันว่าภาวะการท่องเที่ยวอยู่มันปลือวังนี้
ให้ไปเอาที่อบตเพราะว่าเติ้นนั้น
เดินไหนอ่ะ
นะ
เดินต้องเข้าใจกันภาวะการท่องเที่ยววันเจ้าหน้าที่กับกลายเป็นทำลายการท่อง
วันก่อนถ้าไปประชุมเร็ว
อย่านี่ดูหลังแกอย่าจนแรงอ่ะเต้นเขา
เที่ยวอีกมันไม่ได้
เออ
ไม่เดี๋ยวซึ่งคุณคุณไปไอ้ร้านคุณไปประชุมมา
เดินต้องโลกันนี่ก็เจินตั้งเพ ผมไม่ได้ไปประชุมเลยไม่ใช่ร้านผมแต่ผมเล็กในต้าหนาคนไทยนี่
อ่า
แต่ตั้งกี่อย่างตอนนี้มีคิดมาคบแจมือผมจำไปเต้นเป็น
เออ
เออ
ตำรวจเหรอ
ในคอก่อนมาอยู่มันปืน
เออ
ฮะ
ตัวมาเลย
เอายกไปเลยนี่
เป็นตำรวจเหรอ
นักเลงเอาเอาจริง
ผมแม่ยก ผมโคตรที่ไม่ได้ฮะ
ฮะ ฮะ
โคตรที่ไม่ได้เออ
ไม่เล่นให้ดูเรื่องหยาดหยาดใต้รูปนะแต่เดียวนะขอบรักกันเลย คนไทยด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวแรงมาถึงมาถึงอุกอาจมากับปลนถึงเจ้าหน้าที่
ไม่ก็ตรงไปบักไงไปบักกันทุกตรงไง
ต้องต้องดูเรื่องกัน
เนี่ยตนเร่งอยู่อ่ะตนไม่ไปหนังประชุมไปไม่กี่วันมานี้
อะไรเป็นปลื้อเลยบ้านเมืองอยู่เป็นปลื้อแล้ว มาถึงกับบอกได้มันเออ ต่างคนต่างมีเหตุผลกันตั้งเพ
อย่าช่วยโอกาสแรงเงาเปรียบอย่าจนเป็นครับ ผมไม่อยากเล่นมา ผมไม่เคยยากกับเป็นครับ
ต้องโลเรื่องกันเลยนี่การท่องเที่ยวจริงๆโยบันนี้อีอดตายกันหมดแล้ว
แหละผมยังผมยังรู้ตัวมันดีคนจริงมาตั้งช่วยโอกาสนี้
นุตะเลนมานุลุงนุว่าได้ขาเช้าลำบากอีเทศ ตึ้งเต้นมาตึ้งทำลายทางบรรยากาศเสียหายหมดปนี้มันเปลือ
ยกเหลือก็ร้านไปเลยครับกันนั้นเอาผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็คุยกับลุงให้ตัวเดียว
คนแรกไงเลยเติ้น เติ้นแย่งลูกเติ้นนัวลุงยืดจะนัว
นะ นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็บอกรองไปเลยว่าไม่ไม่ได้ครับ
เติ้นแย่งลูกไม้ยังเมียไม้เติ้นต้องรับผิดชอบกับพวกไม้อ่ะ
นะเพราะว่านู้เราเราให้ไปอยู่ตรงนู้นเร็ว
อ่ะ แต่เติ้นรับผิดชอบกับพวกไม้นี่แต่ได้มาถึงไอ้เล่นกันก่อนคนไทยด้วยกันนี่มันเปลือ
ว่าขาเข้าก็มีทาง
โทษ โทษเครื่องแบบมาวัดกันประดันกระดากันเล่งไม่รู้เรื่อง เล่งแบบเทื่อนเทื่อนกระดาจนชุดเครื่องแบบเป็น
ก็ตัวตีครับก็ตัว
มีขามีเกียรตินะจนมันถึงมาทำบันนี้ไม่ได้
เราทำตามระเบียบกับ
กลับมาถึงกระฉากเลยมันไม่ได้ไปถึงเล่นกันก่อนได้คนเตยเราปะท่าเดียวกัน
นะ
มาก็บอกกันก่อนเลยนี่
มัน
อืม
บางมือใช่ไหมนะ
มันน่าเกลียดเลย
แนะนำตักเตือนเร็ว
มันไม่ใช่ร้านผมก็จริงแต่ผมจริงๆนั่น
ตั้งกี่ครั้งแล้วกี่หนแล้วเอกสารแจกแล้วแล้วก็ไปประชุมแล้วหลังสุดนี้
ไม่ได้ไปนั้น แต่ว่าถึงกับโบกเลย
ไปแล้วเป็นก็ล็อกไปได้เลยไปคุยกันมา ไปพ่อแม่ตังไง ไปดีก็
คือ
ครอบครัวท่านก็มีไม่ใช่เรื่องพวกขี้ไปเลยครอบครัวท่านยุงไหม
ผมมาเกี่ยวไหมครับนี่มีกับเกี่ยวหรือไม่กับเกี่ยว นะอย่ามานี่ครับ
เราก็ใช่ด้วยกัน
นะ
พวกกันมึงขับรถรับคนเดียวมึงระวัง
ไอ้ไอ้ไอ้พี่บ่าว
นะ อะไรก็ว่า
มึงก็มีครอบครัวผมก็มีครอบครัวใช่ไหม ใช่ไหมมึงรับไปเลยไป ไป กูแทงด้วยแป้งโคคอดหยัดแหมม
แจ้งวิทยุกองกำลังตำรวจจับเลย มาเอาแจ้งความเลย แจ้งความเลย
เรียกไปเลย
แมงแมงกะบีขออนุญาต แมงกะบี เทศกิจเอานาง แมงกะบีเทศกิจเอานาง ตัวเลยตัวเลยแจ้งไอ้จับเลย
แจ้งไปก่อนแจ้งวิทยุไปก่อนเดี๋ยวผมแจ้งโควิดก่อน
ไม่ไม่ไม่ ตัวเลยตัวเลย เดี๋ยวมามาจับไปเลยนั่น ไม่เลยครับผมไม่ไม่จบเลยรายการนี้รายการแบบนี้ผมไม่ผมไม่ไม่ยอม เดี๋ยวตัวรับเลย เดี๋ยวจะได้รู้กัน มากกู้ ตัวเลยตัวคุยรองวัดเลย เอาบอก
เป็นวิทยุไปเลยยัง
อืม
วิทยุไปก่อน
เราเรายกเรายก
แมงกะบีขออนุญาต เหตุพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่เป็นขอ วาจีร่วม ที่ หน้า งานนพรัตน์รา แม่ตัวให้ลงเลยไม่ต้องไม่ต้องบ้านลงนี่เลย ตัวหากวนเลย จบให้มาเคลียร์ทีเดียว